สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็อยู่กับช่อง Gems ไนน์ Channel แล้ววันนี้นะครับเจ๊ก็จะมาพูดถึงกิจกรรมในครอบครัวนะครับ ว่าจะทำอะไรดีนะครับ หรือการกินน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการกินน้ำก่อนนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับรายการเอาลืมอีกแล้วครับทุกคนกักตัวเดอะซีรีส์นะครับ ในช่วงรายการทำอะไรดีในครอบครัวนะครับ ทุกคนในการกินน้ำเนี่ยก็จะมีน้ำเปล่าน้ำอัดลม แล้วก็ น้ำผลไม้ <laughs> น้ำผลไม้นะครับ แต่คือเราจะว่านะครับ การกินน้ำอัดลมเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องเลี่ยงไว้ก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เจ๊ก็ไม่ค่อยกินแล้วนะครับ แต่เวลามีปาร์ตี้
ในสถานการณ์โควิดมีปาร์ตี้ไม่ได้
ส่วนกิจกรรมในครอบครัวนะครับเจ๊ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ คือ อืมตอนเนี้ยแต่ก็เล่นเกมกับแม่นะครับ ดูหนังนู่นนี่นั่นนะครับ ดูหนัง Paw Patrol อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะครับ แต่เราดูใน Netflix ครับทุกคน เขาไม่ได้จ่ายนะครับ โอเคนะครับ วงเล็บเขาไม่ได้จ่าย โอเค แล้วถึงกับหนังนะครับ ก็จะมีพวกหนังแบบดูเพลินๆนะคะ ก็จะเป็นหนังแบบ Jurassic World อะไร โอเค เดี๋ยวจะจะมาเล่าอัน เดี๋ยวกันนะ โอเคครับทุกคน คือจะมีหนังพวกแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็สามารถดูได้นะครับ อันนี้เจ๊ก็จะมาแนะนำนะครับ ตอนนี้เจ๊ก็เริ่มขับไปดูแล้วนะครับ ส่วนพวก กินน้ำบ่อยๆนะครับ แล้วก็กิจกรรมในครอบครัวก็จะมีทำขนม กินขนมนะครับ ดูหนังกินขนม กินขนมแล้วก็ดูหนัง ทุกคนครับ วันนี้เจ๊กอาจจะตื้อนิดนึงนะครับ เพราะจะพูดเร็วไปหน่อยครับ ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ทำกับข้าวนะครับ ในครอบครัวก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับที่ ดีนะครับ มันสามารถทำให้เราแบบสนุกได้นะครับ แล้วก็เล่นกับสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเพิ่งจะทำอันเนี้ยคืออ่าอีกอย่างหนึ่งครับ ทุกคน ดี ไอ วาย ครับ เราสามารถ ดี ไอ วาย ให้สัตว์เลี้ยงได้ อย่างเช่น อันนี้ก็เหมือนแบบเป็นที่เรียกแมวเรียกหมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้มันเล่นนะครับ อย่างเงี้ยครับ มันจะมีเสียงนะครับ แล้วก็ ดี ไอ วาย ได้ใช้สกอตเทปนู่นนี่นั่นนะครับ แต่จะไม่ได้จะมาสอน ดี ไอ วาย นะครับ โอเค แล้วก็ กิจกรรมที่จะแนะนำอีกนะครับอ้าวอย่าเพิ่งนะครับ ความปลอดภัยนะครับ จะแนะนำว่าให้ทุกคนล้างเจลแอลกอฮอล์นะครับ ทุกหนึ่งนาทีหรือสองนาทีหรือห้านาทีนะครับ ก็ได้นะครับ เนี่ยเจ๊ก็ต้องล้างอีกแล้ว นะครับ ก็ล้างบ่อยๆนะครับ ยิ่งบ่อย พวกไปจับแมวจับหมา มันกระเด็นครับทุกคน พวกไปจับแมวจับหมาอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องล้างนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าน้องหมาน้องแมวมีเชื้อโรคหรือเปล่านะครับ พวกสัตว์ต่างๆนะครับ พวกนกยุงยุงยุงถ้ายุงเรากัดนะครับ เจมแนะนำให้ไปล้างมือเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะมีแบบเลือดนู่นนี่นั่นเป็นสิ่งสกปรกนะครับ เราไม่รู้ว่ายุงมันเป็น ไม่สบายหรือเปล่า จะไม่รู้นะครับว่ายุงมันทำไม่สบายได้เปล่านะครับ ทุกคนก็ขอดูแลกันไปนะครับ ก็สำหรับตอนนี้ก็ไม่อยากให้ใครเป็นไข้หวัดนะครับ ก็ ไม่อยากไปโรงพยาบาลด้วย แล้วก็ที่เจมไปโรงพยาบาลรอบที่แล้วที่เจมเล่าให้ฟังว่าเจมไปตรวจเชื้อใช่ไหมครับ ที่มันออกมาเป็นไม่มีเชื้อ ทุกคน อันนั้นนะครับ เจมก็ไปตรวจมานะครับ แล้วผล มันก็ออกเป็นลบนะครับ ลบ นะครับ แล้วก็ตอนนั้นอะที่เจมไปอะเจมใส่ชุด พี พี อี คือทุกคนจะสงสัยทำไมเด็กมีชุด พี พี อี คือมันมีได้ยังไงใช่ไหมครับ ทุกคน คือเจมเนี่ย ให้คนตัดเสื้อให้ครับ คือเป็นเสื้อเสื้อผู้ใหญ่เลยนะครับ สั่งมาจากขอโทษ อันอันไม่มีเป็นสปอนเซอร์นะครับ <laughs> ก็จะมี เป็น ชุด พี พี อี นะครับ ใน Shopee Lazada อย่างเงี้ยครับ ก็สั่งมานะครับ แล้วก็ อืม แล้วก็ให้มีคนตัดให้นะครับ ก็ ตัดนะครับ ตัดเสื้อให้ แล้วก็ ก็ต้องใส่แมสทุกวันนะครับ คือเวลาไปอ่ะ <coughs> ใส่ชุด พี พี อี ใช่ไหมครับ ใส่ face shield แล้วก็ใส่แมสครับ คือแมสสำคัญสุดนะครับ ทุกคน แล้วก็ พี พี อี ถ้าใครแบบ อืม มันก็จำ จำเป็นไหม มันก็ จำเป็นครับ แต่เจมว่าถ้าใคร ขอโทษนะครับ ถ้าใครงบน้อยหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลี่ยงได้ครับ เพราะว่ามันร้อน มันร้อนนะครับ แต่มันก็คุ้มกันได้ดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ ทุกครั้งที่เราจะมาเล่ากักตัวเดอะซีรีส์นะครับ ก็จะมาเป็น ห้า นาทีกว่าหรือ ห้า นาที ห้า นาที ห้า นาทีครึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ช่อง Gems Channel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย